สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายในส่วนของ อพอสโทเรีย ของเกม Iruna Online ค่ะ ซึ่ง อพอสโทเรีย นี้นะคะ เราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราทำ mission ถึง อี พี ที่ สาม แล้วนะคะ หรือก็คือถ้า mission ของเรานะคะถึงเมืองออโตกาแล้ว หน้าแรกของ อพอสโทเรีย นะคะ ก็จะเป็นหน้าของหินสี โดยหินสีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สี ก็คือสีแดง สีน้ำเงิน และสีเขียว และการใส่หินสีนะคะ ก็จะใส่ได้ ห้า เม็ดต่อ หนึ่ง หน้า ใน หนึ่ง หน้านะคะ ก็จะใส่หินสีที่มีชื่อซ้ำกันไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของเส้นสี วิธีจะทำให้เกิดเส้นสีได้นะคะ ก็คือเราจะต้องวางหินสี สอง เม็ดติดกัน มันก็จะเกิดเส้นสีเชื่อมระหว่างหินสีนะคะ โดยเส้นสีนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก สี แบ่งเป็นเส้นสีหลัก สาม สีนะคะ ก็คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็เส้นสีรองอีก สาม สีนะคะ ก็คือสีเหลือง สีฟ้า และสีม่วง โดยสีเหลืองนะคะ ก็จะได้มาจากหินสีแดงเชื่อมกับหินสีเขียว เส้นสีฟ้านะคะ ก็จะได้มาจากหินสีน้ำเงินเชื่อมกับหินสีเขียวค่ะ และสุดท้ายนะคะ เส้นสีม่วงก็จะได้มาจากหินสีแดงเชื่อมกับหินสีน้ำเงิน และเส้นสีต่างๆนี้นะคะ ก็จะมีโบนัสที่แตกต่างกันด้วย ก็ให้เรานะคะกดไปที่ยืนยันผลกระทบ โบนัสแรกก็คือ เอช พี นะคะ เอช พี นี้นะคะ ก็จะได้มาจากเส้นสีแดง โบนัสที่สองนะคะ ก็คือหลบหลีกก็จะได้มาจากเส้นสีเขียว โบนัสที่สามนะคะ ก็คือ เอ็ม พี จะได้มาจากเส้นสีน้ำเงิน โบนัสที่สี่นะคะ ก็คือ เอ ที เค จะได้มาจากเส้นสีเหลือง โบนัสที่ห้านะคะ ก็คือ เอ็ม เอ ที เค จะได้มาจากเส้นสีฟ้า และสุดท้ายนะคะ โบนัสที่หก ก็คือ Auto Skill ก็จะได้มาจากเส้นสีม่วงนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของ status เสริม ต้องบอกก่อนนะคะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มี status เสริมนะคะ เราจะสามารถลง status แต่ละอันได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก หน่วย แต่ว่าตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนที่จะทำให้เรานะคะสามารถอัพ status ใดๆให้มากกว่า สองร้อยห้าสิบหก ได้ โดยการที่เรานะคะเลือก status ที่เราอยากจะอัพนะคะ แล้วก็ไปเก็บเลเวลกับมอน จะทำให้เรานะคะสามารถอัพเลเวล status เสริมได้ ยิ่งเลเวล status ของเราสูงเท่าไหร่นะคะ เราก็จะสามารถอัพ status นั้นๆเพิ่มมากขึ้นได้เท่านั้น โดยที่เลเวล status เสริมของเรานะคะ จะไม่สามารถสูงเกินครึ่งหนึ่งของเลเวลตัวละครเราได้ และทุกๆการเพิ่มขึ้น สาม เลเวลของเลเวล status เสริมนะคะ เราก็จะได้โบนัส status เพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วยด้วยค่ะ และอีกอย่างนะคะ เมื่อเราอัพเลเวล status เสริมนะคะ แล้วเราไปเก็บเลเวลกับมอน อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้นะคะ ก็จะเข้าตัวละครของเราครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเข้าเลเวล status เสริมของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวล status เสริม แล้วเราไปทำ mission นะคะ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะคะก็จะไม่หารนะคะ ก็คือ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้นะคะ ก็จะเข้าเลเวลตัวละครของเราทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของ status พิเศษ ต้องบอกก่อนนะคะว่า status พิเศษนี้นะคะ ในหนึ่งหน่วยนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาเราอัพลง status อะไรนะคะ อันแรกนะคะก็คือ อี เอ็กซ์ พี ถ้าเกิดว่าเราอัพ status อี เอ็กซ์ พี หนึ่งหน่วยนะคะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราอัพไป หนึ่งร้อย หน่วยนะคะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่รวมโบนัสจากคอร์สจากอีเวนต์จากหนังสือแล้วก็จากโบนัสกิลนะคะ อันที่สองนะคะก็คือ ไอ จี ซี หรือ Ignite Cooldown จะทำให้ความเร็วในการชาร์จเวลาการทำงานของ Ignite ของเราเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อัพ ไอ จี ซี นะคะ หลังจากที่เรากดใช้ครั้งแรกแล้วอะค่ะ เราจะต้องรออย่างน้อย สอง ชั่วโมงถึงจะกดใช้ครั้งต่อไปได้ แต่ว่าถ้าเราอัพ ไอ จี ซี หรือ Ignite Cooldown นี้นะคะ จะทำให้ระยะเวลาในการรอการใช้ครั้งต่อไปของเรามันน้อยลง อันที่สามนะคะก็คือ ไอ จี ที หรือว่า Ignite Time เป็นการเพิ่มเวลาการทำงานของ Ignite ให้นานขึ้นค่ะ อันที่สี่นะคะก็คือ อาร์ แอล บี ถ้าเกิดว่าเราอัพนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มโบนัสให้แก่เส้นสีแดงของเราสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เส้นที่มีสีแดงผสมอยู่สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเส้นสีเหลืองและเส้นสีม่วงค่ะ ต่อมานะคะ อันที่ห้าก็คือ จี แอล บี ก็จะช่วยเพิ่มโบนัสของเส้นสีเขียวสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเส้นสีเหลืองกับสีฟ้านะคะ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะคะ อันที่หกก็คือ บี แอล บี ก็จะช่วยเพิ่มโบนัสของเส้นสีน้ำเงินนะคะ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะช่วยเพิ่มโบนัสสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเส้นสีฟ้าและเส้นสีม่วงค่ะ ถัดมานะคะ หน้าสุดท้ายเป็นส่วนของ Ignite Ignite นี้นะคะ เป็นสกิลที่ช่วยให้เรานั้นนะคะ มีพลังโจมตีมากขึ้น พลังเวทมากขึ้น และถึกขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะ เวลาที่เราเก็บเลเวล status เสริมนะคะ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเลเวล status เสริมของเรา แต่ว่าเวลาเรากด Ignite แล้วนะคะ เลเวล status เสริมของเรานะคะ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก อี เอ็กซ์ พี ปกตินะคะ แต่ระยะเวลาในการ cooldown Ignite นี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะนาน เลยทำให้เรานะคะไม่สามารถกดใช้ได้บ่อยๆนะคะ โดย Ignite นะคะ ก็จะมีค่าสูงสุดของระยะเวลาการทำงานอยู่ เริ่มต้นที่ หกสิบ วินาที แล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุก หนึ่ง วินาที ทุกการกดใช้ สอง ครั้งนะคะ เมื่อเรากดใช้แล้วนะคะ เวลาการทำงานเหลือของสกิลนะคะ ก็จะกลับไปเป็นศูนย์ เราก็จะเริ่มชาร์จใหม่นะคะ ก็ต้องรอให้เวลาการทำงานมีอย่างน้อย สามสิบ วิถึงจะกดใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ และเมื่อเรากดใช้ครบ ห้าร้อย ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะสามารถปลดล็อกหน้าหินสีหน้าที่สองได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ